สมควรแก่เวลา <coughs> ต่อไปทุกท่านตั้งใจอธิษฐาน
พุทธัง
ธัมมัง
สังฆัง
ยาว
วนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึง ซึ่งพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้า ว่าเป็นที่พึ่ง ตลอดชีวิต ข้าพเจ้าขอน้อมตั้งจิตอธิษฐาน ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้เดินทางมา ได้บูชาสักการะ ดงพระสิริ สถานที่ บำเพ็ญทุกรกิริยา ในวันนี้ขอจงเป็นบารมี เป็นพลวปัจจัย เป็นอุปนิสัยนำส่ง ขอให้เกิดปัญญาญาณ ความรู้แจ้ง ทั้งในชาตินี้ และชาติหน้า ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานเทอญ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิเอาทีนี้ก็ไป